ญพัฒน์ขอเหนียวกลาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และเด็กหญิงทักษณิชาม่านกลาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผู้ถือธงโรงเรียนได้แก่เด็กชายชูเพชรเที่ยง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ตามด้วยขบวนของนักแสดงในวันนี้นะคะ ยิ้มสวยๆนะคะให้ท่านประธาน ตามมาด้วยขบวนสีแสดนะคะ ผู้ถือป้ายได้แก่เด็กหญิงขวัญจิราบุญราช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้ถือธงได้แก่เด็กชายอาทิตย์ขอจุนกลาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขบวนถัดไปได้แก่ขบวนสีเขียวนะคะ ผู้ถือป้ายได้แก่เด็กหญิงเพ็ญพิชาชาติบัวใหญ่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้ถือธงได้แก่เด็กชายจักริดสงนอก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สีเขียวนำโดยเจ๊ภูมินะคะวันนี้ และปิดท้ายด้วยขบวนสีน้ำเงินนะคะ ผู้ถือป้ายได้แก่ เด็กหญิงทิพรดาพลเดช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และผู้ถือธงได้แก่เด็กชายพานุวัฒน์คำปาละ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
บังคับไว้
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้องขอกราบ